77 ปี เราไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องคนใต้ แม้ในช่วงการเลือกตั้งที่ผ่านมา พี่น้องคนใต้อาจจะเปลี่ยนใจไปเลือกของใหม่ เหมือนเปลี่ยนใจเวลาที่มีแฟนใหม่มา แต่พรรคประชาธิปัตย์ก็ได้พิสูจน์ตลอดค่ะว่า 4 ปีพรรคประชาธิปัตย์เรายังยืนยันที่จะดูแลพี่น้องคนใต้ นโยบายดีๆอย่างประกันรายได้ที่ดูแลเกษตรกรคนใต้ทั้งยางทั้งปาล์มใช่ไหมคะพี่น้อง ตลอดที่ผ่านมาพี่น้องก็จะเห็นได้ว่าประชาธิปัตย์ในช่วงที่ได้มีโอกาสเป็นรัฐบาลเราก็กลับมาดูแลกันแต่แม้กระทั่งประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นรัฐบาลต้องเป็นฝ่ายค้านแต่อดีตหัวหน้าพรรคอย่างคุณชวนหลีกภัยหรือคุณบัญญัติก็ไม่ได้เคยที่จะทอดทิ้งพี่น้องคนใต้เลยถ้าพี่น้องได้มีโอกาสฟังคุณชวนคุณชวนก็มักจะเล่าให้ฟังอยู่เสมอๆว่าในยุคที่ท่านเป็นหัวหน้าพรรค และท่านไม่ได้เป็นรัฐบาลมีพรรคอื่นเข้ามาเป็นรัฐบาลแทนท่านก็ขอร้องบอกว่าให้ช่วยดูแลพี่น้องคนใต้เอางบมาทำถนนมาดูแลถนนให้พี่น้องคนใต้ มีหลายพรรคกับพี่น้องเขาพยายามจะใส่ร้ายพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ใส่ร้ายคนใต้ด้วยว่าประชาธิปัตย์รอบนี้คนใต้ไม่เอาแล้วเขาปรามาสพรรคประชาธิปัตย์ โดยที่เขาคิดว่าอะไรรู้ไหมคะพี่น้องเพราะเขาคิดว่าเขาจะเอาเงินกับพี่น้องเหมือนที่เมื่อกี้อดีตหัวหน้าพรรคคุณบัญญัติได้พูดไว้เขาคิดว่าเขาจะสามารถเอาเงินมาซื้อพี่น้องคนใต้ได้ประชาธิปัตย์จะไม่สามารถครองใจคนใต้อีกต่อไปเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เรายึดมั่นในประชาธิปไตยสุจริตแต่เดียวไม่เชื่อค่ะพี่น้องและวันที่ 14 พฤษภาคมที่จะถึงนี้พี่น้องคนทุ่งใหญ่พี่น้องคนใต้จะประกาศศักดิ์ศรีของคนใต้ให้รู้ใช่ไหมคะพี่น้องว่าคนใต้เงินซื้อไม่ได้ใช่ไหมคะพี่น้อง